จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมตัดชิมช็อปเมล่อน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การผลิตและการจัดการแก่เกษตรกรค่ะ ที่ฐานเรียนรู้การจัดการฟาร์มศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในกิจกรรมตัดชิมช็อปเมล่อน โดยมีนางจิราพรโมสิกรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการขับเคลื่อนงานฐานเรียนรู้การจัดการฟาร์ม การผลิตเมลอน และการส่งเสริมการปลูกพืชเมลอนควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ
สำหรับกิจกรรมตัดชิมช็อปเมลอน มีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบการปลูกเมลอนเพื่อการค้า และทดสอบสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน สร้างเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การผลิตและการจัดการแก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้การปลูกเมลอน ซึ่งมีเมลอนนะคะจำนวน สอง สายพันธุ์ค่ะ ได้แก่เมลอนญี่ปุ่น สายพันธุ์อาซาฮีเมลอนนะคะ ซึ่งพันธุ์นี้จะมีเนื้อสีส้ม และพันธุ์ซูเปอร์มิโดริค่ะตัวนี้จะเป็นพันธุ์แบบเนื้อสีเขียว ซึ่งอร่อยทั้งคู่เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้